Apollo Houston, I got two messages for you. Moscow is go for docking.
Imagine me and you, I do. I think about you day and night.
All righty, sounds good. Polovina Mila Alexei.
And hold her tight, so happy
Contact.
I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me.
Soyuz Apollo.
Soyuz, this is Apollo.
4 Открыть.
Now hatch 4 is open. Over.
It'll stay open. Alexei. Just a moment.
นับตั้งแต่การจับมือของมหาอำนาจทำให้การแข่งขันทางด้านอวกาศได้จบลง เมื่อความขัดแย้งได้จบลง ทำให้ทั้งโลกมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นคือการร่วมมือกันสำรวจอวกาศและการตั้งถิ่นฐานเพื่อขยายองค์ความรู้ของมนุษย์ พวกเราได้ร่วมมือกันสร้างสถานีอวกาศที่โคจรรอบ Kerbin และร่วมมือกันสร้างสถานีอวกาศบนวงโคจรของมัน รวมถึงการสร้างศูนย์วิจัยและที่อยู่อาศัยบนดวงจันทร์มัน ด้วยการร่วมมือครั้งนี้จะเป็นการสำรวจครั้งใหญ่ นั่นคือการไปดาวดูน่า ในการสำรวจครั้งนี้ เราจำเป็นที่จะต้องสร้างดาวเทียมทวนสัญญาณ เพื่อทำให้การรับส่งสัญญาณจากดาวดูน่าไปดาว Kerbin หรือดาว Kerbin ไปดาวดูน่ามีความเร็วและง่ายต่อการสื่อสาร ในภารกิจสำรวจครั้งนี้จะแบ่งเป็น 3 เฟสด้วยกัน เฟสที่ 1 คือการส่งยานสำรวจเพื่อหาข้อมูลทางภูมิประเทศ และปริมาณแร่บนดาวดูน่า และส่งยานโรเวอร์เพื่อไปสำรวจเชิงลึก ในเฟสที่ 2 ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก เป็นเพียงแค่การส่งแล็บไปประจำที่จุดที่ต้องการที่จะสำรวจและตั้งถิ่นฐาน ในเฟสที่ 3 จะเป็นการส่งนักวิจัยเพื่อไปสำรวจดาวดูน่า ในภารกิจแรกของเฟสที่ 1 เราจะส่งยานสำรวจดูน่าสเกลไปทำวงโคจรแบบ Polar Orbit กับดาวดูน่า เพื่อที่จะใช้ Survey Scanner ในการสำรวจลักษณะทางภูมิประเทศของดาวดูน่าและ mark จุดที่สนใจ ภารกิจที่ 2 นั้นเราจะส่งยาน Deep ไปทำ orbit กับดูน่าและใช้ Narrow Band Scanner ที่มีความละเอียดสูงในการสำรวจทรัพยากรแร่บนดาว และ mark จุดที่มีปริมาณแร่มากพอและภูมิประเทศที่ง่ายต่อการตั้งที่อยู่อาศัย ภารกิจที่ 3 เป็นการส่งโรเวอร์ 3 ตัวไปสำรวจจุดที่ยาน Deep นั้นได้ mark เอาไว้ เพื่อหาจุดลงจอดที่ละเอียดมากขึ้น ในเฟสที่ 2 เป็นการส่งโมดูลแล็บซึ่งเป็น Base Lander ไปลงจอดที่จุดที่ยาน Deep และโรเวอร์ที่ได้สำรวจก่อนหน้านี้ โดยการส่งแล็บจะนำตัวแล็บและตัว booster ซึ่งเป็นโมดูลที่แยกกันไป docking กันบน orbit ของ Kerbin เมื่อทำการ docking กันเสร็จแล้ว ก็จุดจรวดและทำ maneuver ไปที่ดูน่าและทำ orbit กับดูน่าเพื่อที่จะให้การลงจอดนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เมื่อทำ orbit กับ Duna แล้ว ก็ทำ maneuver ไปที่จุดลงจอด ในเฟสที่ 3 เราจะส่งสถานีอวกาศไปโคจรรอบดาว Duna โดยที่เราจะ docking สถานีอวกาศบนวงโคจร Kerbin สถานีอวกาศจะแบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ คือ ส่วนที่อยู่อาศัย ถังเชื้อเพลิง และตัว booster โดยตัว booster เราจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Nerf ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบ Atomic Rocket Motor ที่มีแรงขับดันต่ำแต่มีประสิทธิภาพในการใช้งานสูง เพราะใช้เพียงแค่เชื้อเพลิงเหลว และได้ Delta V ที่มาก
Large automobile. And you may find yourself in a beautiful house with a beautiful wife. And you may ask yourself,
เมื่อต่อ 3 ส่วนนี้เสร็จแล้ว จะนำยาน lander และส่ง Kerbal ไปประจำที่สถานีเพื่อเตรียมตัวออกเดินทาง
And you may ask yourself, how do I work this? And you may ask
ทำการส่ง supply เพิ่มเติมให้กับ Kerbal
large automobile. And you may tell
ทำ maneuver และจุดจรวดไปยัง Duna
beautiful house. And you may tell yourself, this is not my beautiful wife.
ทำการปรับ maneuver เล็กน้อยเพื่อที่ให้สถานีเข้าใกล้กับ Duna มากขึ้น
Same as it ever was.
หันสถานีไปทางมุม retrograde เพื่อทำ orbit กับ Duna
Same as it ever
undock ตัวยาน lander และทำการลงจอด
Same as it ever was. Same as it ever was. Same as it ever was.
นำ Kerbal ไปประจำศูนย์วิจัย
So happy together.